แล้วก็มาเจอเคสชายหนุ่มนะคะ อันนี้เป็นแฟนคลับของคุณหมอเองค่ะ เขาก็ติดตามมาหลายช่องทาง YouTube แต่ว่ามีความสนใจแล้วก็มีความประสงค์อยากจะมาทำฟันกับคุณหมอค่ะ แม้จะขับรถมาไกลสักหน่อยแต่เขาก็ยินยอมที่จะมาค่ะ เขาก็เนี่ยค่ะ มีฟันหลอมานานแล้ว พอฟันหลอนะคะ กระดูกมานานเห็นไหมคะ กระดูกมันจะแฟบดูดีๆนะคะ ค่ะ เรียกชื่อว่าน้องบีก็แล้วกันนะคะ น้องบีมานี่ก็กระดูกแฟบแล้วค่ะ แต่น้องบีก็ไปปรึกษาหมอท่านหนึ่งให้ทำรากเทียม รากเทียมก็จะออกมาแบบนี้ ค่ะ ทีนี้ฟันที่ที่จะมาอยู่บนรากเทียมนี้มันก็จะห่างเหมือนเดิม ใครไม่มีใครจะทำฟันใหญ่ขนาดนี้นะคะ เต็มช่องนี้ อ่า รากเทียมก็ไม่ตอบโจทย์ เพราะหนึ่งค่าใช้จ่ายสูง แล้วน้องก็ต้องเติมกระดูกที่แบนตรงนี้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ มันแบน เราถอนฟันไปนานๆ หรือว่าระหว่างถอนนะคะ กระดูกมันติดไปด้วย มันก็จะแฟบแบบนี้ ก็จะมีค่าเติมกระดูก รากเทียมเนี่ยไม่ใช่เราทำแต่รากจ่ายแต่ค่ารากนะคะ ถ้ากระดูกแฟบเราก็ต้องจ่ายค่าเติมกระดูกด้วยค่ะ แล้วก็นานนะคะ กว่าเขาจะสวย ทีนี้พอมานัดหมายกับคุณหมอค่ะ หมอเขาอยากมาเจอคุณหมอ พอเจอแล้วหมอก็บอกว่าฟันอ่ะมันซี่ค่อนข้างเล็ก ถ้าเทียบกับรูปร่างของเขาที่เป็นชายหนุ่มนะคะ สูงตั้งร้อยแปดสิบ อาจจะไม่อ้วนเท่าไหร่ หมอแนะนำว่าให้เราทำครอบฟันดีกว่า เออฟันเคี้ยวก็ควรจะทำฟันเคี้ยวก็ดูซี่เล็กนะคะ แต่ว่าก็เพื่อการประหยัดค่าใช้จ่ายก็เลยตัดสินใจกันว่าเราจะทำให้เห็นสีซี่หน้าก็คือชุดนี้เป็นสะพานฟัน แล้วก็ชุดนี้เป็นครอบฟันเดี่ยวๆค่ะ แล้วก็มาดูอ่าสไตล์แบบนี้ ค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ ก็คือแต่ของน้องเขาไม่ไม่ให้ติดแน่น ติดแน่นเฉพาะชุดชอบครอบฟันค่ะ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นอ่าซี่เดี่ยวๆค่ะ ก็ให้แลบแว็กมา มาให้หมอตรวจดูว่าหมอจะเอาแบบนี้ไหม ก็มาดูกันค่ะ หมอก็แต่งมา หมอก็พยายามแต่งช่วยแลบนะคะ หลบรูปร่างให้รู้สึกว่ามันเล็กลงค่ะ ให้ซี่ฮะไม่ให้ไม่ให้ไม่ดูใหญ่ค่ะ แต่ถ้าเทียบกับของเขานะคะ ค่ะ เขาก็ดู เป็นไงคะ เขาก็ดูเปลี่ยนไปเลยนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับรูปร่างหน้าตาเขาด้วยค่ะ เขี้ยวที่เราไม่ทำก็ปล่อยไว้ แต่อันนี้แล้วก็หมอก็ทำ ครอบฟันชั่วคราวมาค่ะ เพราะว่าจะนัดเขากรอใช่ไหมคะ ครอบฟันชั่วคราวมันก็จะมาแบบนี้ เวลาดูเห็นเป็นแว็กนี้มันดูใหญ่นิดนึงค่ะ แต่ว่าพอมาเป็นครอบฟันชั่วคราวก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากค่ะ แล้วพอเราแต่งกระเบื้องนะคะ พอพองานเสร็จ อันนี้ก็คือครอบฟันชั่วคราวที่จะใส่ให้เขากลับไปในระหว่างที่เขารอของจริงมา ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ทีนี้ไอ้ครอบฟันนะที่มันเป็น porcelain เนี่ยค่ะ เราสามารถเล่นแสงเล่นเงาได้ด้วย พอมีแสงมีเงาเกิดขึ้น เราสามารถแรงเงาให้มันดูเหมือนกับว่า ครอบฟันมันเล็กลงได้ค่ะ โดยการใช้แสงเงาช่วยนะคะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้มีแสงมีเงายังดูเล็กแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราลองเอามาใส่มาใส่แบบนี้ ค่ะ ใส่ลงไม่ไม่ลงเท่าไหร่ อ่าฮะผมก็จะประมาณนี้ ค่ะ ก็ดูไม่ได้ใหญ่มากนะคะอือฮึ ก็พอเหมาะกับรูปร่างหน้าตาเขาหมอว่าสวยดี อันนี้คือให้ดูรูปร่างคร่าวๆนะคะ แล้วพอมีการแรงเงา มี porcelain ที่แท้จริงเสร็จออกมา มันก็เล่นแสงเล่นเงาก็จะดูไม่ใหญ่มากเข้าไปอีกค่ะ ก็ทำให้ดูสวยได้ค่ะ แต่ว่าบางกรณีทำรากเทียมก็ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ แต่สำหรับหมอนะคะ รากเทียมหมอก็ทำ แต่ว่าบางครั้งกรณีนี้ต้องดูค่าใช้จ่ายดูความ ความสวยงาม ความคุ้มค่าที่ที่คนหนึ่งคนคนหนึ่งนะคะ ที่เขาจะจ่ายเงินนะคะ ให้มีค่าใช้จ่ายที่เขารับได้จ่ายไหว แล้วก็ผลออกมาสวยงามค่ะ อันนี้ของจริงที่เรามาเจอวันนั้นนะคะ เคสนี้ตั้งชื่อว่าน้องบีนะคะ เดี๋ยวพอกระเบื้องหรือว่า porcelain เสร็จตอนเป็นอีกอีกตอนนึงเดี๋ยวหมอจะเอามาให้ดูนะคะ อันนี้คือในแคสที่แว็กค่ะ ในแคสที่ waxing อย่างนี้หมอก็จะส่งไปให้แลบดูรูปร่างคร่าวๆ แต่ว่าหมอจะจะเอาไว้ในในในโมเดลอย่างนี้แหละค่ะ เอาเก็บไว้ให้เคสคนไข้คนไข้คนอื่นเขาได้ดูด้วยว่าเออ เห็นไหมคะ ตอนมาดูท่านี้ก็ดูเข้าใจเห็นไหมคะต่างกันมากเลย ดูเหมือนคนละคนเลยค่ะ การมีฟันการปรับรูปร่างหน้าตาของฟันเนี่ยทำให้เราเสริมบุคลิกเราดีขึ้นด้วยนะคะทำให้เราดูดี แต่ว่าถ้าน้องบีนะคะครอบฟันจริงแท้จริงเขาเสร็จแล้วหมอจะจะเอามาต่อคลิปให้ดูนะคะ เป็นงานของน้องบี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ YouTube Channel นะคะ ชื่อช่องหมอเชอรี่มีคำตอบค่ะ แล้วก็กดติดตามได้ที่เพจ Facebook นะคะ ชื่อหมอเชอรี่มีคำตอบเช่นเดียวกันค่ะ แล้วถ้ามีคำถามให้ inbox เข้ามาถาม หรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอที่คุณชื่นชอบได้เลยค่ะ อีกทั้ง ไลน์ แอดคุณก็สามารถที่จะส่งรูปฟันของคุณเข้ามาปรึกษา หรือขอความเห็นจากคุณหมอได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของคุณหมอนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ